สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงวัวควายทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคย กับโอเคฟินนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควร นะครับมาพบกันวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามที่พี่น้องเกษตรกรนะครับหรือ เอฟ ซี ส่งคำถามเข้ามาสอบถามปัญหาต่างๆนะครับก่อนอื่นก็ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับเงินช่วยเหลือชดเชย จากที่วัวตายจากโรคลัมปีสกิน ตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้แล้วนะครับหลายพื้นที่ก็โอนเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้วบางคนก็ได้น้อยได้มากตามอายุของวัวนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ได้นะครับคนที่ยังไม่เข้าตอนนี้ก็น่าจะโอนเข้าในเร็วๆนี้นะครับสำหรับ ผู้ที่สูญเสียวัวจากลัมปีสกินนะครับทีนี้มีคำถามถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับนี่แหละ การให้วัคซีนลัมปีสกินนี่แหละครับ บางท่านถามเข้ามาว่า ฉีดวัคซีนไปแล้วทำไมวัวยังป่วย เป็นโรคลัมปีสกินนะครับพี่น้องก็คงจะสังเกตว่าในการเป็นโรคลัมปีสกินรอบที่สองเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกับลูกวัว นะครับลูกวัวที่หลังคลอดไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับพอคลอดออกมาได้สองอาทิตย์สามอาทิตย์อย่างเงี้ยป่วยเลย บางตัวก็หนัก นะครับบางตัวแม่ที่เคยได้รับวัคซีน ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับก็สูญเสียน้อยลงแต่ว่าตัวไหนที่ไม่รับวัคซีนเลย นะครับแม่ไม่เคยรับวัคซีนเลยอย่างเงี้ยก็สูญเสียก็ยังยังมีอยู่ครับตอนนี้หลายท่านก็เลยถามเข้ามานะครับว่าเอ๊ะทำไมให้วัคซีนไปแล้ววัวยังป่วยอยู่ นะครับก็อยากจะชี้แจงให้พี่น้องฟังอย่างนี้นะครับว่าสำหรับวัคซีนเนี่ย ของเรานี่ปัญหาจริงๆอ่ะของวัคซีนเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่เรื่องการ การเก็บรักษาการควบคุมอุณหภูมิเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ นะครับเพราะว่า วัคซีนลัมปีสกินเนี่ยเป็นวัคซีนเชื้อเป็นที่ทำให้อ่อนกำลัง นะครับต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมคือระหว่าง สองถึงแปด องศา นะครับอยู่ในระหว่าง สองถึงแปด องศานี่เชื้อก็จะอยู่ได้ ถ้าเย็นกว่านี้ ศูนย์องศาบางท่านแช่ในน้ำแข็งอย่างเงี้ย นะครับมันก็อุณหภูมิก็จะต่ำเชื้อก็จะตายหรืออุณหภูมิสูงกว่าแปดองศาเชื้อก็จะตายทำให้วัคซีนไม่มีคุณภาพฉะนั้นขั้นตอนสำคัญเลยเนี่ยมันก็จะมามาตั้งแต่การขนส่งนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นขนส่งมาจากต่างประเทศหรือการขนส่ง ระหว่างแหล่งแหล่งขายมาถึงพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมันมีการควบคุมอุณหภูมิตรงนี้ ได้ เหมาะสมไหมระหว่าง สองถึงแปด องศาไหมซึ่งส่วนใหญ่ตรงนี้จะจะไม่ค่อยได้นะครับวัคซีนก็เลยไม่มีคุณภาพนะครับ บางทีเชื้อมันก็ตายตายเยอะอย่างเงี้ยมันก็ทำให้การฉีดวัคซีนไม่มีคุณภาพนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ระหว่างที่ ท่านผสมวัคซีนเสร็จแล้วจะเอามาฉีดให้วัวเนี่ย ก็ต้องมีการรักษาอุณหภูมิ นะครับในการบรรจุวัคซีนในหลอด ส่วนใหญ่จะเห็นการเตรียมการนะครับก็จะพอผสมเสร็จก็จะดูดใส่เซลิ่งอ่ะใหญ่ๆอ่ะทีเดียว ยี่สิบซีซี แล้วก็เดินฉีด มันต้องใช้เวลาสมมุติว่าเป็นวัคซีน ยี่สิบห้า ตัวอย่างเงี้ยหรือ ห้าสิบ ตัวอย่างเงี้ย กว่าจะมาจัดการมัดวัวอะไรจับวัวมาฉีดใช้เวลานานนานมากครับแล้วก็ท่านไม่รักษาอุณหภูมิ นะครับจับฉีดตัวนั้นตัวนี้กว่าจะครบนี่ อุณหภูมิมันไม่ได้ สองถึงแปด องศาเชื้อมันก็ตาย มันก็ไม่มีคุณภาพก็เหมือนกับ ฉีดไปแล้วมันก็ไม่สร้างภูมิต้านทานให้วัว นะครับ อันนี้ปัญหาประเด็นหนึ่งวิธีแก้ไข ปัญหาที่ว่าใช้สลิงดูดที่ทีละ ยี่สิบซีซีแล้วไปฉีดตัวนั้นตัวนี้อันนี้ก็ นอกจากจะไม่ได้ผลแล้วยังทำให้เกิดการระบาดของโรค นะครับบางทีโรคที่มันติดต่อทางเลือดใช้เข็มฉีดยา อันเดียวกันนะครับฉีดตัวนั้นตัวนี้อันนี้อันตรายนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็ก็ต้องดูดยาตามโดสนะครับอย่างเช่นบางวัคซีนบางยี่ห้อฉีดครั้งละสองซีซี นะครับก็ต้องดูด กระบอกใช้กระบอกห้าซีซีนะครับในการเตรียมนะครับกระบอกห้าซีซีดูดไว้ ทีละสองซีซีสองซีซีสองซีซี แล้วก็ใส่กล่องเก็บรักษาอุณหภูมิเอาไว้เวลาจะฉีดก็เอามาฉีด ทีละเข็มแล้วก็ทิ้งใช้แล้วทิ้ง ให้ใช้ วัสดุ ในการพวกฉีดยาพวกกระบอกเข็มให้ใช้แบบปลอดเชื้อก็คือใช้แล้วทิ้ง เพราะว่าเราซื้อมาเนี่ยเขาทำการฆ่าเชื้อมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นกระบอกหรือไซลิงพลาสติก ขนาดห้าซีซีอย่างเงี้ยมันปลอดเชื้ออยู่แล้ว เข็มพลาสติกใช้แล้วทิ้ง การฉีดยาสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่มันต้องทำในลักษณะที่จะทำให้ปลอดเชื้อนะครับ หลายคนก็ยังทำไม่ถูกต้องอยู่ นะครับก็คือ เวลาใช้เราก็ทิ้งไปเลย ฉะนั้นในการเตรียมการเราก็ต้องมีกล่อง หรือกระติกนะครับ อย่าใส่น้ำแข็งเยอะก็มากเกินไปพอใส่น้ำแข็งเต็มแล้วยัดอย่างเงี้ยอุณหภูมิมันต่ำกว่าสององศาเชื้อก็ตาย นะครับ อาจจะใช้น้ำแข็งนิดหน่อยก็อาจจะใส่น้ำด้วยนิดหน่อย นะครับแล้วก็เอาของมาลองก่อน เอาพวกผ้าหรือพวกอะไรมารองแล้วค่อยวาง วางเข็มวางวางวัคซีนที่เราเตรียมไว้นะวางวางวางอุณหภูมิมันก็จะได้ ถ้าเรายัดลงไปในน้ำแข็งเลยอุณหภูมิมันต่ำกว่าสององศาเชื้อก็จะตายนี่ทำให้วัคซีนไม่มีคุณภาพ นะครับ อ่าทีนี้เวลาเราจะฉีด อย่างเช่นยกตัวอย่างเมื่อกี้บางยี่ห้อมันสองซีซีต่อตัวเนาะ ฉีดใต้ผิวหนังนะครับ บางยี่ห้อหนึ่งซีซีอันนี้ต้องดู ดูดีๆนะครับดูดีๆว่าในฉลากเนี่ย เขาให้ใช้กี่ซีซีเพราะตอนนี้ในประเทศไทยนี่ที่เอามาจำหน่ายตอนนี้มันมันมีหลายยี่ห้อเหลือเกินนะครับวัคซีนลัมปีสกิน ต้องศึกษาตรงนี้ให้ดีใช้ปริมาณที่ ถูกต้องเหมาะสมกับชนิดของวัคซีน นะครับยี่ห้อของวัคซีน นะครับแล้วก็ เวลาฉีดก็ฉีดให้ถูกวิธีเขาให้ฉีดเข้า ใต้ผิวหนังบางคนก็ไปฉีดเข้ากล้ามเนื้อนี่มันก็ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เวลาฉีดวัคซีนแล้ว ทำไมวัวยังป่วย และอีกประการหนึ่งการป่วยหลังฉีดวัคซีนก็อาจจะเกิดจากอาการเอฟเฟกต์นะครับอาการ ผลจากหลังการฉีดนะครับ เหมือนเราได้รับวัคซีนเหมือนคนนั่นแหละ ฉีดวัคซีนไปแล้วมีอาการข้างเคียงเกิดขึ้นเราเรียกว่าเอฟเฟกต์หลังจากการฉีดอาจจะมีการบวมบริเวณที่ฉีด อาจจะมีไข้หรืออาจจะมีตุ่มผื่นขึ้นอย่างเงี้ย มันก็เป็นธรรมดาถ้าเป็นไม่หนักไม่รุนแรงก็ก็ไม่จำเป็นต้องรักษา แต่ถ้ามีอาการเอฟเฟกต์หลังฉีดวัคซีนที่ค่อนข้างรุนแรงเราก็รักษาตามปกติแต่อาการเอฟเฟกต์หลังฉีดนี่อาการมันจะไม่หนักมาก ไม่ไม่ทำให้วัวตายนะครับไม่ทำให้วัวตาย อีกประการหนึ่งนะครับประเด็นสำคัญเลยน่าจะ ไม่ได้ผล จากการไม่รักษาอุณหภูมินี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่รักษาอุณหภูมิในระหว่างการขนส่งก็ดีในระหว่างการฉีดก็ดี นะครับอันนี้ฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับเพราะว่ามีคำถามเข้ามาพอสมควรว่า วัวที่ฉีดวัคซีนลัมปีสกินแล้วทำไมต้องยังป่วยอยู่นะครับ วัคซีนลัมปีสกินนี้ฉีดปีละครั้ง บางยี่ห้อ สองปีครั้งนี้ต้องดูรายละเอียดเหมือนกันส่วนใหญ่แล้วฉลากมันจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นแหละครับท่านก็ต้องหาคนที่มีความรู้ไปอ่านให้ไปดูให้ด้วยนะครับจึงจะใช้วัคซีนให้มีประสิทธิภาพ นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามคำถามหนึ่งพี่น้องเกษตรกรถามเข้ามานะครับ ก็ก็ตอบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาในเพจก็ได้ใน YouTube ก็ได้นะครับถ้ามีเวลา ช่วงนี้งานก็จะเยอะหน่อยไม่ค่อยมีเวลาได้มาให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรเท่าไหร่นะครับท่านก็ฝากคำถามเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมมีเวลาก็จะเอามาตอบให้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ